ก่อนที่เราจะ renovate ห้องอาบน้ำเราก็อยากรู้ใช่ไหมว่าสไตล์ไหนที่มันเหมาะกับเรากันแน่ วันนี้เรามาที่นี่ฮินาตะเซบุก๊าซโชว์รูมเขามีห้องอาบน้ำสองแบบให้เราลองใช้ได้ฟรี แต่ต้องจองล่วงหน้าหน่อยนะ ถามว่าทำไมเขาถึงให้ลองใช้ฟรี คือที่นี่เขาเป็นโชว์รูมที่เกี่ยวกับการ renovate บ้านสร้างบ้านใหม่ ส่วนใหญ่น้ำร้อนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้แก๊สกัน ถ้าลูกค้า renovate บ้านสร้างบ้านใหม่ก็อาจจะมาเป็นลูกค้าเขาก็ได้ นี่นี่มีของเล่นให้ลองก่อนอาบน้ำ เอามาจิ้มกับหน้าเราแบบนี้ เพื่อวัดความชุ่มชื้นของผิว เอาละเราเข้าไปดูห้องแรกกันเลยดีกว่าแทนแทนสวยงาม ดูแพง หรูหรายังกับโรงแรม แต่ก็ดูอบอุ่น ดูสะอาดน่าลงอ่างดีจัง ตกแต่งด้วยเคาน์เตอร์ยาวสีขาวมีไฟอยู่ข้างใต้ ดูสว่างดี ลืมบอกไป ห้องนี้เป็นของค่ายโตโต้นะทุกคน มาลองอาบน้ำที่นี่ไม่ต้องเตรียมอะไรมา สบู่แชมพูเขามีให้หมด ของโตโต้เขามีระบบทำความสะอาดพื้นหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จด้วยนะ ใช้บริการได้ครั้งละ 2 ชั่วโมง อุตส่าห์มีนาฬิกาไว้ให้ด้วย กดปุ่มนี้จะเป็น micro bubble เป็นฟองเล็กๆ ให้เราได้ผ่อนคลาย ส่วนปุ่มนี้เป็น steam mist ออกมาเป็นไอน้ำบางๆ เหมือนเราเข้าซาวน่า มองไม่ค่อยเห็นเลย นี่เราชอบอันนี้ เป็นน้ำตกไหลลงมาที่บ่า ให้รู้สึกผ่อนคลายเหมือนได้นวดเบาๆ อันนี้ก็เป็นอีกอันที่ชอบมาก พื้นเขานิ่มเหมือนโฟมไม่แข็งเหมือนกระเบื้อง ล้มลงไปก็ไม่เจ็บ คุกเข่าอาบน้ำยังได้เลย เราไปต่อห้องที่สองกันเลยดีกว่า ห้องนี้เป็นของค่ายลิกซิลหรูหราดูเท่ โทนสีเทาดำน้ำตาล แม้แต่เพดานก็ยังเป็นสีดำ ใครชอบสไตล์เท่ๆ cool ๆอันเนี้ยตอบโจทย์มาก หนึ่งในลูกเล่นของห้องนี้คือเขาเปลี่ยนสีไฟได้จ้า มีรีโมทให้กดนู่นกดนี่สนุกจังเลย ฝักบัวแบบ tower ดูเท่นะ แต่เอาจริงๆใช้ยากอะฝักบัวแบบน้ำไหลเอาไว้นวดต้นคอ head shower เอาให้เหมือนยืนอาบที่น้ำตกเลย ฝักบัวธรรมดาก็มีลิกซิลก็ไม่ให้น้อยหน้า ระบบสปาน้ำไหลผ่านไหล่เขาก็มี นอกจากนี้steam sauna เขาก็มา พอมันเป็นผนังสีดำแล้วมันเห็นชัดเนาะ ชอบตรงไฟนี่นะ เหมือนอยู่ในยานอวกาศ แต่ใดๆคือใครที่คิดจะทำห้องน้ำสีดำ เราขอแนะนำไว้อย่างว่าต้องทำความสะอาดดีๆ ไม่อย่างนั้นคราบสบู่จะติดเต็มไปหมดเลย หลังอาบน้ำความชุ่มชื้นเราขึ้นมาถึง 28%ถ้าเราสนใจห้องอาบน้ำแบบไหนเขาก็จะมีแคตตาล็อกไว้ให้ ว่าแต่ละห้องแต่ละอย่างเขามี option อะไรบ้าง ขอแอบเปิดราคาห้องที่ 2 มาให้ดู 3,662,100 เยน ก็ประมาณ 900,000 บาท ขอตัวไปผลิตตังก่อนนะทุกคน